อุทยานทางทะเลที่มีมนต์เสน่ห์อันตราตรึงใจ มีความสวยงาม มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งผืนป่า ผืนน้ำ เป็นสถานที่ที่มีแนวปะการังงดงามมากที่สุดและใหญ่ที่สุดของฝั่งอันดามัน ดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้ที่หลงใหลในมนต์เสน่ห์แห่งใต้ท้องทะเลไทย ให้ได้มาดำดิ่งแหวกว่ายสัมผัสความพิเศษ และความมหัศจรรย์อันยากจะหาได้จากที่อื่น รวมทั้งทรัพยากรทางธรรมชาติหลากหลายอันน่าค้นหาและเรียนรู้ ทั้งหมดที่เราพูดถึงนี้คือ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ อุทยานแห่งชาติของประเทศไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ในวันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ เราจะพาทุกท่านมาดื่มด่ำธรรมชาติทางทะเลกันต่อค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์แห่งนี้นะคะ เป็นอุทยานที่ถูกจัดตั้งเป็นลำดับที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยด้วยความพยายามที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแห่งนี้เอาไว้ จึงทำให้มีเรื่องราวจากอดีตมากมายกว่าจะมาเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยม เป็นแหล่งพันธุกรรมของสัตว์น้ำนานาชนิด และแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่มีชื่อเสียงดังเช่นปัจจุบันค่ะ ที่นี้นะคะมีธรรมชาติที่โดดเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล แนวปะการัง โขดหินผืนน้ำสีฟ้าครามที่ค่อยๆไล่ระดับไปจบจรดหาดทรายสีขาวบนฝั่ง ตัดกับต้นไม้อันเขียวขจี เป็นภาพที่ทำให้เรานะคะประทับใจในความงดงามดุจเกาะสวรรค์เลยทีเดียว แน่นอนว่านอกเหนือจากทรัพยากรใต้ทะเลนะคะ ที่มีความสมบูรณ์หลากหลายแล้ว ที่นี่ก็ยังมีทรัพยากรป่าไม้ที่สมบูรณ์ไม่แพ้กันอีกด้วยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปศึกษาเรื่องราวของลักษณะทางธรณีกับโขดหินแกรนิตยุคครีเทเชียส ที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนับหลายทศวรรษ ส่งทอดความสวยงามจวบจนทุกวันนี้ ทุกท่านนะคะจะได้พบกับลักษณะพืชพันธุ์ของแต่ละสภาพป่าภายในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ ซึ่งจะมีทั้งป่าดงดิบ ป่าชายหาด และป่าชายเลน รวมทั้งไปชมสัตว์ต่างๆที่อิงอาศัยอยู่ภายในที่แห่งนี้อีกด้วยค่ะหากทุกท่านพร้อมที่จะไปสัมผัสธรรมชาติอันงดงามของที่นี่กันแล้วนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ
แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันทั้งหมดอยู่ในหกจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทยตั้งแต่จังหวัดระนองลงมาพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังไปถึงจังหวัดสตูล ลมมรสุมจะพัดผ่านมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม นำความชื้นมาจากมหาสมุทรอินเดียผ่านทะเลอันดามัน เข้าเกาะแก่งและชายฝั่งต่างๆช่วงนี้ฝนจะตกชุก ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม ลมมรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ นำความเย็นและความแห้งจากประเทศจีนเข้ามา ปะทะกับเทือกเขาที่ขวางกั้นอยู่ ฝนจึงไม่มากนักอากาศก็ไม่หนาว พื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันหกจังหวัด จึงมีเพียงสองฤดูกาลเท่านั้น มีฤดูร้อนเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน ฤดูฝนเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม ช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ แม้อาจจะจัดให้เป็นช่วงฤดูหนาวในแผ่นดินภาคใต้ตอนกลางได้ แต่อุณหภูมิไม่ลดลงมากนักอากาศที่นี่จึงไม่มีวันหนาวเย็น ในทางวิชาการพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันแบ่งตามความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศในระดับภูมิภาค เป็นหกนิเวศภูมิภาค อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อยู่ในเขตนิเวศภูมิภาคหมู่เกาะทะเลลึกตอนบนเหนือสุด นอกชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย เป็นแนวต่อเนื่องกับส่วนใต้ของหมู่เกาะปะการังเมอกุย ของพม่า เป็นกลุ่มเกาะเขาหินแกรนิตที่ต่อเนื่องยาวลงมาจากเทือกเขาที่เป็นเขตแดนไทยพม่า เป็นจุดบรรจบกันของสิ่งมีชีวิตจากสองมหาสมุทรพอดี คือสิ่งมีชีวิตจากทะเลจีนใต้ที่ต่อมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก และสิ่งมีชีวิตจากอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันที่ต่อมาจากมหาสมุทรอินเดีย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จึงวิจิตรพิศวงไปด้วยสรรพชีวิตใต้สมุทรอันหลากหลายยิ่งนัก มีแนวปะการังที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีความหลากหลายของปลาทะเลอย่างมหาศาล มีปลาทะเลมากกว่า เจ็ดร้อย ชนิด สัตว์กลุ่มกุ้งปูมีอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิด ปะการังแข็ง หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิด สัตว์ทะเลขนาดใหญ่ก็มีให้พบเห็นในทะเลระหว่างเกาะ มีฉลามวาฬ กระเบนราหู และวาฬ มีปลาโลมาหลากหลายชนิด กระจายอยู่ทั่วบริเวณทั้งบนเกาะและชายฝั่ง คือกลุ่มกองโขดหินแกรนิต ที่นักธรณีวิทยาอธิบายว่า เป็นธรณีสันฐานของหมู่เกาะสุรินทร์และซิมิลัน ในพื้นที่ทะเลอันดามัน เป็นเขาหินแกรนิต ที่ในช่วงเวลาหนึ่งเกิดความเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา จนยุบตัวลงกลายเป็นเกาะจมลงทะเล หินแกรนิตที่เป็นรากฐานของขุนเขาจึงแตกหักกระจายตัว ดังปรากฏตามชายหาดและพื้นที่บนเกาะต่างๆ ผ่านกาลเวลามาแล้วอย่างน้อย หกสิบห้า ล้านปี กลายเป็นเกาะใหญ่สองเกาะและเกาะเล็กอีกสามเกาะกลางทะเลนอกแผ่นดินใหญ่ ซึ่งปัจจุบันคือฝั่งตะวันตกของภาคใต้ตอนกลางและตอนล่างของไทย ทุกเกาะเป็นภูเขาสูง มีหาดทรายสั้นๆโค้ง สลับกับกองหินแกรนิตตามแนวชายเกาะและบนเกาะ หินแกรนิตที่นี่จัดอายุอยู่ในยุคครีเทเซียส หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีถึง หกสิบห้า ล้านปี ปลายยุคไดโนเสาร์ ยุคที่บนโลกเริ่มมีพันไม้ดอกและหอยน้ำจืด ส่วนมนุษย์นั้นยังไม่มีวิวัฒนาการอีกนานหลายล้านปี เป็นหินแกรนิตชนิดที่เรียกชื่อว่า ไบโอไทต์มัสโคไวต์แกรนิต สีขาวเนื้อละเอียดถึงปานกลาง เนื้อมีความสม่ำเสมอ เป็นเนื้อดอกบางบริเวณที่มีการเรียงตัวของแร่ ดินในพื้นที่หมู่เกาะสุรินทร์ เกิดจากการย่อยสลายสึกกร่อนของหินแกรนิต บนที่ลาดชั้นเชิงซ้อน เป็นดินร่วน ปนดินเหนียว ปนทราย สีน้ำตาลสีเหลืองและสีแดง ท่ามกลางเศษหินที่โผล่กระจายอยู่ทั่วไป คุณภาพของดินอยู่ในระดับปานกลางระบายน้ำได้ดี แม้จะมีน้ำตามธรรมชาติไม่มากนัก แต่ก็พอที่จะทำให้ป่าบนเขาและชายหาดมีความอุดมสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะป่าดงดิบหรือป่าดิบชื้นบนเกาะต่างๆ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ ประกอบไปด้วยสังคมพืชสี่แบบ มีสังคมป่าดิบและป่าดิบแล้ง เป็นป่าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ โดยพืชต่างประเภทจะขึ้นต่างระดับความสูงกันไปตั้งแต่ สิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรขึ้นสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร ความสูงของต้นไม้ก็มีตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า เมตรชั้นหนึ่ง ต่อไปเป็นพวกที่มีความสูง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร และถึงเรือนยอด ยี่สิบห้า เมตรขึ้นไป ป่าสังคมชายหาด พืชต่างๆคล้ายกันกับที่พบเห็นตามชายหาดชายทะเลของไทยทั่วไป พวกที่อยู่ติดบริเวณน้ำขึ้นน้ำลงกลุ่มหนึ่ง ลำต้นเตี้ย ที่ขึ้นบนสันทรายสูงได้ถึงสองเมตรก็อีกกลุ่มหนึ่ง ที่สูงที่สุดบนเขาสูงได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ที่ขึ้นบนโขดหินริมทะเล จะแข็งแรงทนแรงลมได้ดี ขึ้นหนาแน่นเป็นกลุ่ม กิ่งก้านลำต้นแข็งแรงเป็นพิเศษ สังคมป่าเลนน้ำเค็มหรือที่เรียกว่าป่าชายเลนนั้น อยู่บริเวณก้นอ่าวลมสงบมีหาดแคบๆบริเวณปากคลองและบนเกาะ ป่าชายเลนพบบริเวณอ่าวไซเอนและอ่าวแม่ยาย หรืออ่าวแม่ใหญ่ เป็นพื้นที่ดินทรายผสมเลนมีลำธารน้ำไหลลงมายังปากอ่าว ต้นโกงกางตะบูนลำแพนหินและไม้พื้นล่าง โดยรวมแล้วไม่สมบูรณ์มากนัก และสุดท้ายเป็นสังคมป่ารุ่นป่าเหล่าหรือป่ารุ่นสอง เป็นป่าที่ถูกมนุษย์รุกรานรบกวนในอดีต เป็นพืชที่ขึ้นมาใหม่เรือนยอดชั้นเดียว สูงได้ แปดถึงสิบ เมตร สัตว์ป่าบนหมู่เกาะสุรินทร์เป็นสัตว์ขนาดเล็ก นกยางมีให้ชมทั่วไป ยางโทนใหญ่สีขาวขนาดใหญ่ลำคอโค้งเป็นรูปตัว เอส ปากสีเหลือง หนังที่หน้าเป็นสีเหลืองอมเขียว ขาและตีนสีดำ ยางโทนใหญ่ จะชอบยืนนิ่งเหยียดคอก้มลงหาปลาและสัตว์น้ำเล็กๆ นกยางทะเลพันธุ์อื่นๆก็มีมากเห็นทั่วไป นกที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ มีทั้งนกประจำถิ่นและนกย้ายถิ่น งานวิจัยพบว่า มีนกประมาณหนึ่งร้อยห้าชนิด ทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย รวมทั้งที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นี้ด้วย มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์และประเภท ของสรรพชีวิต เพราะทะเลส่วนนี้ได้รับอิทธิพลจากระดับน้ำขึ้นและลงแบบน้ำคู่ น้ำขึ้นลงวันละสองครั้ง ระดับน้ำสูงสุดและต่ำสุดต่างกัน สองจุดแปด ถึง สาม เมตร ช่วงน้ำตายระดับน้ำจะต่างกันประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณรอยต่อของชีวิตสัตว์ทะเลจากสองมหาสมุทร มีร่องน้ำไหลวนรอบเกาะ มีช่องเขาและอ่าวมากมายเป็นที่หลบลม อาหารของพืชและสัตว์ใต้ทะเลตลอดจนบนบก จึงอุดมสมบูรณ์ ระบบนิเวศสมบูรณ์ทั้งในแนวปะการังใต้ทะเลรอบพื้นที่และป่าชายเลนบนพื้นที่รอบชายเกาะ สัตว์น้อยๆริมชายหาดเบิกบานร่าเริงเพราะความอุดมสมบูรณ์และปลอดจากพยันตรายทั้งปวง ไม่มีภัยจากธรรมชาติ ไม่มีแม้แต่ภัยจากมนุษย์ เมื่อมนุษย์เข้าใจคุณค่าอันมหาศาลจากการดูแลและรักษาปกป้องและเคารพความยิ่งใหญ่ยั่งยืนแห่งธรรมชาติในทะเลอันดามัน ณชายฝั่งทะเลตะวันตก ยาว หนึ่งพันเก้าสิบสามจุดศูนย์ห้า กิโลเมตร อันเป็นขอบตะวันตกของทะเลอันดามัน ประเทศไทยได้รับพรจากสวรรค์แห่งภูมิศาสตร์ธรรมชาติ ที่วิวัฒนาการมาให้เป็นหมู่เกาะสุรินทร์อันสงบคลื่นลม เป็นอุทยานแห่งชาติที่ผ่านดึกดำบรรพกาลมาเป็นส่วนหนึ่งของน่านน้ำทะเลแห่งราชอาณาจักรไทย การดูแลความสงบงดงามและความคงอยู่เป็นธรรมชาติอันยั่งยืน นับแต่พระยาสุรินทราชาได้เดินทางมาค้นพบหมู่เกาะมรกตแห่งอันดามันนี้ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หมู่เกาะสุรินทร์ตั้งชื่อตามนามของท่าน ก็สะกดจิตผู้มาเยือนอย่างลืมวันคืนที่ผ่านไป อุทยานแห่งชาตินั้น ตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพให้ยั่งยืน ขณะเดียวกัน ก็มีการบริหารจัดการแบ่งปันความสุขอันเกิดจากการได้มาเยือนของมวลหมู่ประชาชนพลเมืองไทย ตลอดจนชาวต่างชาติที่ซาบซึ้งในธรรมชาติทะเลไทย ได้สัมผัสพลังอันอมตะจากธรรมชาติ ชุบชีวิตให้อิ่มเอิบเติบโตทางจิตวิญญาณ แล้วกลับออกไปเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าต่อโลก อันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยร่วมกันของมนุษย์ทุกคน ร่วมกับธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ราชอาณาจักรไทย
ธรรมชาติและบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์แห่งนี้ สวยงามสมคำล่ำลือเลยใช่ไหมล่ะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งธรรมชาติ ทั้งสัตว์ต่างๆนั้นนะคะล้วนต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน รวมถึงมนุษย์อย่างเราด้วยค่ะ เรื่องราวและภาพความประทับใจที่เรานำมาฝากกันทั้งหมดนี้นะคะ คือมนต์เสน่ห์อันตาตึงใจ ที่ดึงดูดเหล่าบรรดานักท่องเที่ยว และนักดำน้ำทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ได้มาสัมผัสความงดงามของที่แห่งนี้กันค่ะหากคุณนะคะเป็นผู้ที่รักการท่องโลกใต้ทะเลนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะคะ เพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรอันทรงคุณค่าและหลากหลาย นั่นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่จะช่วยกันหวงแหน ดูแล อนุรักษ์ไว้ซึ่งทะเลไทยสืบไป ลองคิดดูนะคะว่าหากทะเลไทยของเรานั้นนะคะ ไม่ได้มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์และสวยงามแบบนี้แล้ว จะส่งผลอย่างไรต่อทุกชีวิตบ้างในครั้งหน้าค่ะ เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้และสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ความสวยงาม รวมทั้งไปค้นหาความลับของอุทยานแห่งชาติที่ใดในประเทศไทยนั้น สามารถติดตามรับชมได้ในรายการเปิดโลกสีเขียวเช่นเคยค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ